สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมที่อยู่ทางบ้านนะครับที่อยู่ในกลุ่มเจอจ่ายจบนะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์นะครับข้อความหรือว่าในส่วนของรายละเอียดข่าวสารนะครับของทางบริษัทสินมั่นคงนะครับที่ได้ยื่นต่อ กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับในเมื่อวานนะครับวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 นั่นเองนะครับวันนี้วันที่ 9 นั่นเองนะครับเมื่อวานทางบริษัทสินมั่นคงนะครับเรื่องศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งอนุญาตให้บริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับขยายระยะเวลาส่งแผนฟื้นฟูกิจการต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะผมเรียนกรรมการและผู้จัดการการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับก็มีใจความอยู่ว่านะครับผมตามที่บริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนคือบริษัทนะครับได้ยื่นคำขอร้องฟื้นฟูกิจการและศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งรับคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 คือปีที่แล้วนั่นเองนะครับที่ได้ไปยื่นแผนฟื้นฟูแล้วก็ศาลรับเรื่องนั่นเองนะครับแล้วเขาก็ประกาศคือ หยุดการจ่ายเงินโควิดนั่นเองนะครับ ต่อมาศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งให้บริษัทดำเนินการฟื้นฟูกิจการและตั้ง บริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับเป็นผู้ทำแผนนะครับเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2565 นะครับตั้งแต่ ปีที่แล้วนั่นเองนะครับ 20 ตุลาคม 65 นะครับโดยคำสั่งตั้งผู้ทำแผนในราชกิจจานุเบกษานะผมได้ถูกจัดพิมพ์และแจกจ่ายเล่มให้สมาชิก หรือประชาชนเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2566 นะครับผมได้มีการแจกจ่ายนะครับผมในเกี่ยวข่าวสารหรือประกาศนั่นเองเมื่อวันที่ 25 มกราคมปี 66 คือต้นปีนะครับผมจากที่เราไปลงทะเบียนนะครับที่ยื่น ขอรับชำระหนี้ในกรมบังคับคดีนั่นเองนะครับผม อันเป็นวันเริ่มนับกำหนดระยะเวลาส่งมอบแผนฟื้นฟูกิจการซึ่งจะครบกำหนด ระยะเวลา 3 เดือนตามกฎหมายโดยผู้ทำแผนต้องส่งแผนฟื้นฟู กิจการต่อเจ้าพิทักษ์ทรัพย์ภายในวันที่ 25 เมษายน 2566 นั่นเองนะผมก็คือรอบแรกเนี่ยจากที่เรายื่นไปแล้วแล้วก็ประกาศมาเรียบร้อยนะครับเขาต้อง ยื่นแผนเนี่ยภายในวันที่ 25 เมษายนปี 66 ซึ่งมันเกินมาแล้วนะครับรอบแรกนั่นเองแต่ว่าศาลล้มละลายกลางเนี่ยเขาให้ขยายได้นั่นเองนะครับเป็น สองรอบนั่นเองนะโหมันก็เลยกลับกลายเป็นเลื่อนไปทำให้ช้านั่นเองในการยื่นแผนนะครับต่อมานะผมบริษัทขอแจ้งว่าเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2566 นะครับที่ผ่านมาผู้ทำแผนได้ยื่น คำร้องต่อศาลล้มละลายกลางเพื่อขอ ขยายระยะเวลาส่งแผนฟื้นฟูกิจการตามมาตรา 90/43 วรรค 2อันนี้คือรายละเอียดนะครับ แห่งพระราชบัญญัติล้มละลายพ.ศ. 2483 โดยขอขยาย ระยะเวลาส่งแผนออกไป อีกเป็นจำนวน 1 เดือนนับแต่วันครบกำหนดเดิมด้วยเหตุผลความจำเป็นต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปนะครับต่อไปนี้นะครับขณะนี้ผู้ทำแผนอยู่ระหว่างการจัดเตรียมร่างแผนฟื้นฟูกิจการซึ่งต้องมีการศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการจัดการแหล่งเงินทุน ช่องทางการฟื้นฟูกิจการและช่องทางต่างๆในการจ่ายชำระหนี้ภายในแผนฟื้นฟูกิจการตลอดจนการดำเนินการธุรกิจต่อไปในอนาคตซึ่งทั้งนี้นะครับในปัจจุบันผู้ทำแผนและที่ปรึกษาทางการเงินอยู่ระหว่างการเจรจากับนักลงทุนนะครับผมตอนนี้เขามีการที่จะ ไปเจรจากับนักลงทุนนะครับต่างประเทศหรือว่าในประเทศเนี่ยที่สนใจจะเอาเงินทุนเนี่ยเอามาเพื่อดำเนินตามแผนฟื้นฟูกิจการให้เรานั่นเองนะครับผม ในการเจรจากับนักลงทุนนั่นเองนะครับที่ให้ความสนใจ เข้ามาร่วมลงทุนกับบริษัทซึ่งมีจำนวนหลายรายนะครับมาร์กไว้ก่อน มีจำนวนหลายรายนะอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามีกี่บริษัทนะครับที่เขาสนใจที่จะมาให้แหล่งเงินทุนต่อบริษัทสินมั่นคงเพื่อมาทำแผนฟื้นฟูให้เรานั่นเองนะครับโดยขั้นตอนนี้ถือเป็นตัวแปรสำคัญในการกำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับการจัดหาเงินลงทุนนะครับรวมถึงรูปแบบการปรับโครงสร้างหนี้และโครงสร้างทุนอย่างเหมาะสมและยังมีผลต่อการกำหนดเงื่อนไขต่างๆในการ จ่ายชำระหนี้ภายใต้แผนฟื้นฟูกิจการให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะผมประกอบกับบริษัทมีเจ้าหนี้ยื่นขอรับชำระหนี้ทั้งสิ้นนะครับกว่า 295,312 รายนั่นเองนะอันนี้คือยอดที่เรานะครับยื่น ขอรับชำระหนี้บนเว็บกรมบังคับคดีนั่นเองนะสรุปคือ 295,312 รายนั่นเองนะครับใครที่ไม่ได้ลงก็คือท่านสละสิทธิ์หรือว่าตกไปนั่นเองนะครับที่ลงไม่ทันเนี่ยใครที่สอบถามเข้ามาท่านต้องลองติดต่อกรมบังคับคดีดูว่า จะดำเนินการอย่างไรได้บ้างนะครับที่ไปลงทะเบียนเพราะว่าตอนนี้เขาสรุปมาแล้วนะครับผม หลังจากที่เขา ให้กำหนดแล้วก็ขยายมาสักเดือนหนึ่งหรือว่าอะไรเงี้ยตอนนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครตกหล่นหรือเปล่าที่ไม่ได้เป็นลงทะเบียนนั่นเองนะครับรวมเป็นจำนวนเงินหนี้มากถึงประมาณนะครับผม 29,268.71 ล้านบาทนั่นเองนะครับผมทำให้ในการจัดกลุ่มเจ้าหนี้การวิเคราะห์ประมาณการ ทางการเงินเนี่ยความสามารถในการชำระหนี้ของบริษัทรวมถึงเงื่อนไข การได้รับชำระหนี้ของเจ้าหนี้ตามแผนฟื้นฟูกิจการและการปรับโครงสร้างหนี้ต้องมีความละเอียดรอบคอบเป็นอย่างยิ่งดังนั้นเหตุผลและความจำเป็นข้างต้นทำให้ผู้ทำแผนจึงมีความเป็น ต้องใช้นะครับเวลาอีกสักระยะหนึ่งในการประมวลข้อมูลและพิจารณาให้รอบคอบถึงความเป็น ไปได้นะครับในการดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการต่อไปในอนาคต เพื่อกำหนดเงื่อนไขที่เหมาะสมสามารถปฏิบัติได้เกิดความเป็นธรรมต่อเจ้าหนี้ทั้งหลายและเพื่อให้มั่นใจว่าแผนฟื้นฟูกิจการจะได้รับความเป็น เห็นชอบนะครับจากที่ประชุมเจ้าหนี้และศาลต่อไปทั้งนี้ศาลล้มละลายกลางได้พิจารณาแล้วและมีคำสั่งอนุญาตให้ขยายระยะเวลาการส่งแผนฟื้นฟูกิจการออก ไปจนถึงวันที่ 25 พฤษภาคมปี 66 อย่าลืมนะครับ เขาขยายแผนรอบนี้นะครับ ให้ถึงวันที่ 25 พฤษภาคมปี 66 คือเดือนนี้แหละวันนี้วันที่ 9 ใช่ไหมคือวันที่ 5 เนี่ย บริษัทสินมั่นคงนะครับต้องยื่นแผนนะครับผมรอบ 2 นะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะขอเลื่อนไปอีกหรือเปล่านะครับอันนี้เราต้องมานั่งลุ้นกันนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มเจอจ่ายจบนั่นเองของบริษัทสินมั่นคงนะสำหรับพวกบริษัท4บริษัทอื่นนะที่คุณไปต่อกปวหรือว่ากปพอะไรต่างๆนะครับอันนี้คุณต้องไปลุ้นในส่วนนั้นครับแต่อันเนี้ยสำหรับกลุ่มเจอจ่ายจบของบริษัทสินมั่นคงนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปนะครับผม โดยหลังจากนั้นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ย จะจัดประชุมเจ้าหนี้เพื่อพิจารณาแผนฟื้นฟูกิจการศาลล้มละลายกลางจะมีคำสั่งเห็นชอบแผนและแต่งตั้งผู้บริหารแผนและบริษัทจะดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการและจะแจ้งให้ทราบถึงความคืบหน้าใดๆในการฟื้นฟูกิจการรวมถึงความคืบหน้าอื่นเพิ่มเติมต่อไปนะครับผม จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบนั่นเองนะครับจากที่เขาได้ยื่นต่อ ในส่วนของ กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อความนะครับเราก็มานั่งลุ้นกันว่าวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 คือเดือนนี้วันที่ 25 เนี่ย บริษัทสินมั่นคงเนี่ยจะทำแผนเสร็จไหมสรุปโอเคไหมแล้วมายื่นต่อ ศาลหรือว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยให้มาแจ้งเราแล้วโหวตกันเนี่ยหรือว่าจะมีการเลื่อนอีกหนึ่งครั้งหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับเราต้องมา นั่งติดตามกันนะครับสำหรับใครที่ติดตามข่าวสารเจอจ่ายจบบริษัทสินมั่นคงเนี่ยก็คือใช้ ระยะเวลาเข้าสู่ปีที่2นะครับ1ปีแรกผ่านไปเรียบร้อยอันนี้คือเข้าสู่ปี66นะครับตอนนี้ เรายังไม่ได้เงินสักบาทแล้วก็แผนฟื้นฟูยังไม่มีกำหนดขึ้นมาให้เราเห็นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่เพื่อนๆได้เอามาแชร์กันในกลุ่มนั่นเองนะครับที่เกี่ยวกับ ที่เรารอสิทธิ์ใหม่กันนั่นเองนะครับเมื่อวานนะวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 นะครับก็คลิปนี้ก็เอามาแชร์กันแล้วก็ร่วมพูดคุยกันนะครับใต้คลิปนะครับผมใครมีข้อมูลดีๆก็มาแชร์กันเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแล้วก็แชร์ให้เพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า YouTube Facebook นั่นเองนะครับรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าเรายื่นไปเนี่ยกี่รายนะครับอยู่ที่นะครับ 295,312 รายนั่นเองในการยื่นขอรับชำระหนี้บนเว็บกรมบังคับคดีจากที่ 300,000 400,000 รายเนี่ยหายไป น่าจะเยอะพอสมควรนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนประมาณนี้นะครับที่หายไปที่ไม่ได้รู้ข่าวหรือว่าไปลงทะเบียนขอรับชำระหนี้นั่นเองนะครับก็ยอดรวมโดยประมาณอยู่ 29,268.71 ล้านบาทนั่นเองนะครับยอดทั้งหมดโอเคครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับถ้าเกิดมีคลิปใหม่ๆหรือว่ามีในส่วนของเพื่อนๆแชร์ข้อความหรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมพยายามที่จะมาแชร์เพื่อนต่อๆกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ฟังไว้นะครับเพื่อ ตามข่าวสารนะครับเราจะได้รู้เรื่องตามขั้นตอนนั่นเองนะครับหรือว่าใครมีข่าวสารตรงไหนที่อัปเดตล่าสุดแชร์มาครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูโอเคครับเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับขอบคุณครับผม